รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลากหลายเพลงดังที่ถูกถ่ายทอดกลั่นกรองผ่านปลายปากกาครูเพลงบ้านป่าครูสลาคุณวุฒิ ครูสลาคุณวุฒิเกิดวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2505 ที่บ้านนาหมอม้า จังหวัดอำนาจเจริญ จบการศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ครูสลาคุณวุฒิเข้าสู่วงการคนเขียนเพลงเมื่อปีพุทธศักราช 2525 โดยการชักชวนจากปัญญาคุณวุฒิ วิทยากีฬา และรุ่งเพชรแหลมสิงห์ บทเพลงแรกที่ใช้ในการบันทึกเสียงคือเพลง สาวชาวหอ ขับร้องโดยรุ่งเพชรแหลมสิงห์ ถือเป็นผลงานแจ้งเกิดในฐานะนักแต่งเพลงมือทอง ปัจจุบันครูสลาคุณวุฒิเป็นทั้งนักร้อง นักดนตรี และเป็นโปรดิวเซอร์ของค่ายเพลงแกรมมี่โกลด์ในเครือ GMM แกรมมี่ และได้มีนักร้องหลายท่านนำเพลงที่ครูสลาประพันธ์ไปขับร้องและโด่งดังติดหูคนฟังทั้งประเทศ ได้แก่เพลง ยาใจคนจน
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทองมารองรับ
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
คนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
ปริญญาใจ
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา
ด้วยเอกลักษณ์และมีเสน่ห์ในการแต่งเพลงจนเป็นที่ยอมรับ
วุฒิการศึกษา มีน้อย
ครูสลาคุณวุฒิจึงได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
ขาดโอกาสเรียน เพราะจนเป็นคนเลื่อนลอย
จากหลากหลายรายการทางโทรทัศน์
โชคดีมีอายเฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาส
ฝากดวงใจ ดวงนี้ไว้ที่ศาลเมื่อคราวพบดวงมารสาวตาหวานสกลนคร
นี้พอรู้ว่าเลือกเพลงฝากใจไว้ที่อีสานก็ชื่นชมอีกแหละว่าเลือกได้ตรงแล้วนะฮะ แต่ยังไงก็ต้องบอกว่าโดยลีลาแล้วกระเดียดไปทางมนแคนแก่นคูน <laughs> มากกว่าจะเป็นยอดรักสลักใจนะฮะวันนี้ก็ยังแสดงให้เห็นว่าเขายังเป็นมนแคนแก่นคูนอยู่แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดและก็มันกลายเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว 199 กอดกระเป๋า
หลากหลายผลงานผ่านภาษา สู่ท่วงทำนองบทเพลงอันสุดประทับใจ พร้อมเรื่องราวน่ารู้ ที่ครูเล่าให้ฟัง
ใบเดียวติดกัน
สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่บริษัทสบายใจจำกัดนะครับ ที่แห่งนี้นะครับ คือที่ทำงานของครูเพลงท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศนะครับ ท่านแต่งเพลงให้กับศิลปินดัง ๆ ต่าง ๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่ายอรไทย ไม้พิรมพร ไผ่พงศธรตั๊กแตนชลดา เมื่อเอ่ยชื่อเพลงไปแล้วหลาย ๆ ท่านคงจะร้องอ๋อกันทันทีนะครับ ว่าครูแต่งเพลงคนนี้คือใครนะครับ นั่นก็คือเพลง ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ปริญญาใจ ยาใจคนจน ใจสารภาพครับ
แล้วเป็นใครไปเลยไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือ ครูสลาคุณวุฒิค่ะ
สวัสดีครับผมและคณะนะครับเป็นนะครับนิสิตชั้นปีที่3นะครับภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์
สวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ รู้สึกยินดีนะครับ ที่ครูเป็นเกียรตินะครับให้โอกาสพวกเรานะครับได้มาสัมภาษณ์ณวันนี้นะครับ ครูเป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับในด้านการแต่งเพลงนะครับครูเคยได้รับรางวัลพระพิฆเนศทองคำสาขาการประพันธ์ยอดเยี่ยมนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับพวกเราจึงขอโอกาสนะครับมาเรียนรู้นะครับเรื่องราวของครูนะครับแล้วครูคิดว่าเพลงลูกทุ่งไทยสมัยก่อนกับสมัยปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ภาษาเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดหรือเปล่าครับ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยน
คือภาษานี่มันเปลี่ยนโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับ
อย่าว่าแต่ในเพลงเลยในวิถีชีวิตมันก็เปลี่ยน
ค่ะ
ภาษาไม่เคยภาษามันจะเคลื่อนไหวไปตามวิถีชีวิต
แล้วครูคิดว่ามันดีหรือไม่ดียังไงครับที่มันเปลี่ยนจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ก็มองในแง่ดีครูบอกว่าดีถ้าจะเอาอุดมคติจริงๆมันก็จะมีจุดบกพร่องมันมีจุดที่เราไม่อยากให้มันเป็นอยู่หลายอย่าง
มองในแง่ดี อ๋อ
แต่นั่นคือเราเอาอุดมคติเป็นตัวตั้ง
ครับ
คือเราฝันอยากเห็นภาษาไทยงดงาม ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือการพูด
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ในความเป็นจริงมันไม่เคยเป็นอย่างนั้น ไอ้เขียนนี่พอควบคุมได้
ค่ะ
แต่พูดนี่มันห้ามไม่ได้
<laughs>
ครับ
เพราะการภาษาที่พูดมันเป็นไปตามวัยของคนก็ด้วย
ใช่
ไปตามยุคสมัยก็ใช่อีก
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะไปควบคุมตัวแปรเหล่านั้นมันยากมาก
ครับ
ในเรื่องของภาษาโดยเฉพาะการพูด
ครับ
แต่การเขียนนี่ ด้วยขนบของสังคมไทยเราก็มีขั้นตอนหลายอย่างภาษาเขียนก็อาจ จะอยู่ในการควบคุมได้ในระดับที่ดีกว่า
ครับ ใช่ครับ
แต่ยังไงก็ตามในแง่ของภาษามันเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง การเขียนเพลงก็จำเป็นต้องหยิบภาษาของยุคสมัย มาใช้ในบทเพลงมันก็ต้องเปลี่ยนมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น
อืม อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะไปเอาเกณฑ์อุดมคติ หรือความคาดหวังสังคมมาเป็นตัวตั้งมันก็จะเห็นรอยด่างเยอะมาก
ใช่
จนมีความรู้สึกว่ามันเสียมัน เขาเรียกอะไรวิบัติ
ครับ
แต่ในความเห็นของครูครูกลับมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม
แต่ไม่ได้หมายความไม่ได้รักภาษานะ
ครับ
เราก็อยากให้ภาษางดงามแต่เราไม่สามารถห้าม ความ เปลี่ยนแปลงของสังคม
อืม
เราไม่สามารถห้ามได้เพราะฉะนั้นเราก็ เราก็อย่างแต่ละคนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความเห็นแต่ละคน อย่างครูสมมติว่าพอครูมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย โอเคเราห้ามคนอื่นไม่ได้
ครับ
เราไปห้ามเด็กก็ไม่ได้ห้ามคนไม่ชอบเพลงดื้อๆก็ไม่ได้ เพราะเราเคารพเขาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เมื่อเราสร้างงานออกไปเนี่ยเราเคารพคนฟังหมด
ครับ
ไม่ว่าจะบวกหรือลบเราก็เตรียมใจเคารพหมด ทีนี้ ในความตั้งใจเราก็เป็นว่าเอาแค่ว่าตัวเรา ถ้าเราคิดว่าอยากเห็นภาษาเป็นอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น
อืมครับ
ครูก็ทำอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
<laughs>
แล้วในการแต่งเพลงที่แบบแต่ละเพลงที่ครูแต่งออกมาน่ะล้วนแล้วแต่เป็นการเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยทั้งสิ้นครูมีวิธีการยังไงครับที่เลือกใช้ภาษาออกมาแต่งเพลงให้ไพเราะ ทำให้คนฟังติดอกติดใจกันทั่วบ้านทั่วเมือง
คือหัวใจของการเขียนนี่นะฮะอย่าว่าแต่เขียนเพลงเลยเขียนอะไรก็ตาม มันเป็นการสื่อสาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเลือกมาใช้เนี่ยมันก็ต้องสื่อสาร
ครับ อ๋อ
หมายความว่าคำว่าสื่อสารก็คือ มันเป็นที่เข้าใจของผู้ให้และผู้รับ
ครับ
ของคนพูดและคนฟัง
ค่ะ
ของคนร้องและคนฟังหรือ
อ๋อ
ของคนเขียนและคนฟังมันต้องเข้าใจทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ตรงนี้เองครับที่มันเป็นเหตุผลบีบบังคับให้ คนเขียนงานเนี่ยต้องไปหยิบเอาถ้อยคำที่สังคมใช้อยู่มาใช้ในชิ้นงานตัวเอง
อ๋อ อ๋อ
เพราะไม่งั้นมันจะไม่สื่อสาร
อ๋อ ครับ
คำว่าสื่อสารมันก็ลึกไปอีกตรงที่ว่าบางทีสื่อสารแต่ว่าไม่ทันสมัย กับสื่อสารที่ทันสมัยก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
มันก็ขึ้นกับว่างานนั้นๆเราพุ่งเป้าไปที่ใคร
อ๋อ
มันก็มีตัวแปรเยอะมาก อย่างครูเขียนเพลงเนี่ย ถ้าให้เขียนให้นักร้องที่มีอายุมากร้อง เราก็อาจจะใช้ภาษาอีกวรรณะหนึ่ง
อ๋อ
เพราะเรารู้ว่าคนร้องเขาต้องพูดอย่างนี้ถึงจะเหมาะกับเขา
ครับ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
รวมไปถึงคนฟังของเขาคนนี้เนี่ย
ครับ
<laughs> ก็ต้องเข้าใจภาษาแบบนี้
ค่ะ
อย่างเช่นครู สมมตินะยกตัวอย่างเฉยนะอันจริงๆไม่ได้เขียน
ครับ
สมมติครูเขียนเพลงให้อาชลินนันทนาครร้อง
อ๋อครับ
อาจจะเป็นเพลงลูกกรุงหรืออะไรก็ไม่รู้ ครูคงไม่สามารถใช้ภาษาเดียวกันกับที่เขียนให้กับ ไผ่พงศธรได้ทั้งหมดถูกไหม เพราะว่ามันหนึ่งละมันคนละประเภทสองก็คือวัยของคนร้องมันต่างกันมาก
ใช่ครับ
ตรงนี้เองครับที่มันเป็นเหตุผลบีบให้เราต้องเลือกภาษาจากสังคมมาใช้ บางครั้งก็ไม่งดงามเนี่ยมันก็มองได้หลายมุม ถ้ามองจาก ครูบาอาจารย์รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ติดยึด กับขนบที่มันเป็นจริงเป็นจังมาก ก็จะมองว่าโอ้ภาษามันเลวร้ายมากมันวิบัติมาก
ครับ
แต่ถ้ามองจากสายตาของคนที่ร่วมสมัย ก็อาจจะมองว่ามันก็
โอเค
โอเค
อาครับ
มันก็สื่อสารกัน มันก็ทันสมัยฟังแล้วมันมีความสุข แต่ยังไงก็ตาม เมื่อเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้องมาดูช่วยกันตรงที่ว่าอะไรที่มันพอดีกับไม่พอดี
อ๋อ
คือจะไม่ใช้คำว่าถูกหรือผิด
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้นะคะบทเพลงลูกทุ่งไทยค่ะก็จะมีคำภาษาวัยรุ่นภาษาคะนองนะคะหรือว่าคำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศอยู่มากนะคะคุณครูมีความคิดเห็นในส่วนตรงนี้ยังไงคะในบทเพลงที่แต่งขึ้น
ครูก็อย่างที่บอกว่าครูเป็นคนมองโลกด้วยความเข้าใจ
อืม
ครูบอกว่าถ้ามันไม่เกินเลยมันก็ได้
ได้
แม้กระทั่งของใบเตย ที่เขียนเพลงที่มันดูดื้อๆเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราฟังดีๆด้วยความเข้าใจมันก็ได้อยู่นะ คือเพียงแต่ว่าเขาหยิบเรื่องที่ มันสุ่มเสี่ยง
ค่ะ
แต่ด้วยภาษาด้วยเทคนิคของการประพันธ์ ก็ชื่นชมคนเขียนเขานะฮะว่าเขาก็มีวิธีคิดอ่ะอย่างเช่นเพลงมโนหรือเพลง แน่นอกอะไรต่างๆเขาก็มีเหตุผลในการบอกเล่านะ
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์ของหัวใจของคนฟังคนมอง อย่างครูนี่ถ้าในแง่ของภาษานะฮะ ครูก็อยากให้ทุกคนอยู่มองโลกด้วยความเข้าใจไม่งั้นเราจะฝืน
อืม
กับเด็ก อย่างครูนี่เรื่องภาษาการหยิบยกอะไรต่างๆครูจะมองว่ามันก็ดูว่าถ้าไม่จงใจ จนเกินไปมันก็รับได้อยู่
อืม
แต่บางครั้ง ที่เกินไปก็รับไม่ได้เหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อย่างเช่นที่ครู ไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมต้องใช้นี่ วิธีการออกเสียงของนักร้องสตริง
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดยืนของครูเลยก็ได้ว่าครูไม่เห็นด้วย คนที่ร้องเสียงทอทหารเป็นจอจาน
อ๋อ
เป็นอะไรชี่อะไร
ใช่
ชี้ชี้
ชื่อที่
เป็นชอช้างอะไรว่าไม่รู้มันงงอ่ะ
ที่ที่
ที่
หรือบางที
ชื่อ
พูดคำว่าเธอเป็นเจอไปเลยบางเพลงบางคนเนี่ย
เชอ
คือไม่เห็นเหตุผลว่า ทำไมต้องพูดอย่างนั้นพูดเธอมันไม่เพราะตรงไหน ทำไมมันต้องเจอ ถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
วิธีการออกเสียงครูว่ายังไงก็ต้องยึด ที่เราเป็นของเรา เราไม่ควรจะมาเพี้ยนตรงนี้ แต่ในเรื่องของคำเนี่ย รับได้นะฮะถ้าหากว่ามันไม่เกินไป
ครับ
อืม
อย่างเช่นคำไม่ว่าจะเป็นคำต่างชาติ
ค่ะ
คำสมัยใหม่คำแสลงอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็รับได้หมด แต่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการไปบิดเบี้ยว วิธีการที่มันเป็นหลักของประเทศของชาติเรา
ครับอ๋อครับ
อย่างคุณครูท่านเองก็เป็นกรรมการในการตัดสินการประกวดใช่ไหมคะคุณครูมีวิธีการหรือว่ามีเทคนิคยังไงอะคะที่จะเหมือนกับว่าให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการร้องของนักร้องอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่าเพื่อรักษาน้ำใจหรือว่าให้เขารู้สึกดีอย่างเงี้ยค่ะถ้าฟังจากข้อคิดเห็นจากอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ
การให้ความเห็นอะไรสักอย่าง ครูจะเอาหัวใจปรารถนาของเรามากกว่าว่าเราปรารถนาที่จะให้เขารับรู้อะไรจากเรา
ค่ะ
อืม
มันมีอยู่แค่นี้เอง ก็เลยพูดออกไป ก็คือ ถ้าเห็นเด็กร้องเพลงก็จะพูดแง่ดีให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะในความเห็นของครูนะสิ่งที่มันดีแล้วมันใช่แล้วคืออะไร
ครับ
แต่ส่วนที่มันควรต้องซ่อม โดยความเห็นของครูคืออะไรก็เล่าให้เขาไปแต่เป้าหมายคืออยากให้เขารู้
ครับ ครับ
ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อให้ตัวเองเด่น
อ๋อ
มันมีสองอย่างนะถ้าในความเห็นครูนะต่อคนที่ทำหน้าที่เป็นคอมเมนต์นะ
ครับ
คือมีคนไหนที่เวลาครูฟังคนอื่นนะ ครูก็จะรู้สึกชื่นชมกับคนที่เขาพูดเพื่อที่จะให้คนฟังเนี่ยได้ประโยชน์ โดยไม่ห่วงว่าตัวเองจะได้หน้าหรือเปล่า
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ครูก็จะงดงามในความรู้สึกที่เห็นคน เขาพูดอย่างนั้นทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันหนึ่งพอครูได้ไปนั่งตรงนั้นครู
ค่ะค่ะ
ก็อยากจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
คือเวลาพูดเนี่ยไม่ได้ห่วงเลยว่าครูสลาเนี่ยจะเด่นหรือเปล่า
อ๋อครับ
จะเท่หรือเปล่าจะมีคนฮาจากสิ่งที่เราพูดหรือไม่ ตัดออกไปหมดเลย แต่ทุกครั้งที่พูดคืออยากจะให้ ลูกหลานหรือว่าน้องๆที่เขายืนอยู่บนเวทีที่เขารอฟังเราเขาได้อะไรจากเรา
อ๋อ
มันก็เลยสรุปว่ามันอยู่ที่จุดมุ่งหมายในการพูด
ครูสลาเองก็แต่งทั้งบทเพลงลูกทุ่งแล้วก็บทเพลงหมอลำใช่ไหมคะทีนี้ครูมีวิธีการในการใช้ภาษาในการแต่งเพลงนี้มันมีความยากง่ายหรือว่าแตกต่างกันยังไงคะบทเพลงลูกทุ่งกับหมอลำเนี่ยค่ะ
ทั้งสองอย่างมันก็มีส่วนต่างในเรื่องของรูปแบบ
รูปแบบ
นะฮะ
ค่ะ
แต่ความยากง่าย ถ้าในความเห็นครูมันพอๆกันนะ พอๆกัน
หมอลำ
คือเขียนเพลงนี่บทมันจะง่ายมันก็ง่ายจนเราคิดไม่ถึง
อืม
อย่างเช่นบางวันคิดได้ปุ๊บก็เขียนปั๊บก็จบ แต่บางเพลงคิดมา10
อืม
วันก็ยังคิดไม่ออก <laughs> คิดเป็นเดือนก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
หมอลำก็เหมือนกันความยากง่ายก็ไม่ต่างกันนะฮะแต่รูปแบบเราต้องแตกฉาน อย่างครูคิดว่าการที่ครูชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กมันก็ช่
ค่ะ
ครับ
วยตรงที่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเมื่อเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้เนี่ย ความจำเรามันช่วยเราได้เยอะว่าอ๋อเพลงแบบนี้เขาแต่งอย่างนี้นะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นเพลงแบบนี้แต่งอย่างนี้เราต้องเข้าใจรูปแบบจน
อืม
ต้องใช้คำว่าแตกฉานนะครับจริงๆคำว่าพอพูดคำว่าแตกฉานเหมือนเราโอ้อวด
ครับ
แต่จริงๆมันต้องแตกฉานถ้าไม่แตกฉานเราเอามาใช้ไม่ได้
ค่ะ
เพลงก็เหมือนกันหมอลำก็เหมือนกัน ครูเนี่ย เขียนหมอลำเป็นโดยบังเอิญ
ค่ะ
ตอนเขียนส่วนใหญ่เราก็เขียนเพลงลูกทุ่ง มันเหมือนง่ายกว่าด้วยความที่ว่าเรา เพลงลูกทุ่งส่วนใหญ่มันจะผูกพันกับกลอนแปด
อืม
ส่วนใหญ่นะฮะแต่ไม่ได้ทุกเพลงส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นพอเราเขียนกลอนแปดเป็นเนี่ยมันเหมือนเขียนเพลงลูกทุ่งได้
อ๋อครับ
ก็เลยเขียนเพลงลูกทุ่งมาก็แบบครูพักรักจำก็เขียนมา แต่ว่าหมอลำมาเขียนเป็นตอนเพลงของ อาจารย์เฉลิมพลมาลคำดัง
อืม
ตามใจแม่เถิดน้อง
อ๋อ
เพลงนี้ดังมากดังจนไปไหนก็ได้ยิน
ครับ
แต่มันเป็นเพลงผสมหมอลำถูกไหม
ใช่ครับ
ครูก็เริ่มมาหัดเขียนกลอนลำตอนเพลงนี้ดัง
ครับ
ก็จำรูปแบบจากกลอนลำกลอนนี้เป็นตัวตั้ง
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะครูสละที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะเราก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นของที่ระลึกมอบให้นะคะ
ครับ เห็นครูทำงานหนักพวกเราก็อยากนะครับให้ครูบำรุงร่างกายครับ
ค่ะ <laughs> อยากให้ครูพักผ่อนเยอะๆ
ครับ
ขอบใจ
นะคะ
ครับ
น้องๆทุกคนนะครับขอบคุณที่เรียนภาษาไทย
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้ก็
<laughs> แล้วก็หวังว่าจะเป็น ทรัพยากรเป็นกำลังของชาติในการดูแลตรงนี้นะฮะ
ครับ
เราขับเคลื่อนไปกับสังคม
ครับ
ด้วยความเข้าใจแล้วก็ มีเป้าหมายที่อยากจะให้ทุกอย่างเป็นในทางที่เราอยากเห็นร่วมกันนั่นแหละแต่บางครั้งถ้ามันไม่เป็น
ครับ
ก็อยากให้ทุกคน เข้าใจแล้วก็นำพาสังคมเราขับเคลื่อนไปข้างหน้า
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะคะในช่วงสุดท้ายของเรานะคะก็ ทำให้เรานะคะได้รับความรู้นะคะแล้วก็ข้อคิดดีๆนะคะในการที่เราได้มาสัมภาษณ์คุณครูสลาในวันนี้นะคะ ค่ะพวกเรานิสิตชั้นปีที่3นะคะภาควิชาภาษาไทยคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เรียนรายวิชาหลักและศิลปะการพูดนะคะขอจบการสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ได้ ฮักกับอาย
ขอบคุณนะคะ
เหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอายเฝ้าคอยอยากยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้ เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องวัน